<coughs> สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊ก เช่นเคยรีวิวนะครับ จักรโพ้งคอเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นจักรโพ้งคอเล็กนะครับ เหมาะสำหรับคอเสื้อนะครับ ใส่เอวยางกางเกงนะครับ ตัวนี้พิเศษคือเป็นระบบตีนตะกุยนะครับ ช่างเย็บดูที่ช่างตีนตะกุย นะครับ โอ้โหอย่างเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับ มีระบบดูดด้านหลังด้วย จิ๊กนั่นแน่นะครับ ระบบตัดด้ายดูดนะครับ ตัวนี้เขาเรียกตัดด้ายดูด ยกตีนผีอัตโนมัตินะครับ เป็นระบบลมนะครับ นะครับสวยงามนะครับไหนช่างเย็บเร็วหน่อยช่าง นี่ครับระบบตีนตะกุยนะครับ แน่ตัดเรียบร้อยสวยงามนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ระบบครับเป็น3เส้นได้นะครับ4เส้นได้นะครับ อยู่ที่เรานะครับ ตัวนี้ก็ระบบทีห่างกดตรงนี้นะครับ ตบระบบ ปรับตีนผีด้านบนนะครับ หรือว่าตีนฟันด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามตัวนี้ มีถังขยะนะครับ ดูดนะครับ ดูดถังขยะนะครับ ถังขยะดูดมาครับ ด้านล่างนะครับ ลงมานะครับ เข้าที่ นะครับ ถังขยะจะเข้านี่นะครับ ถังขยะเข้านี่เป็นระบบคอมนะครับตัวนี้ เวลาออกมานะครับ ปั๊บนะครับ ไม่มีหางด้ายนะครับ เพราะว่าถูกตัดไปขออภัยนะครับ อันนี้ ตัดโชะ นั่นแน่โอเคครับ เป็น UH นะครับ 9,000 นะครับ Kingtech ตัวใหม่ล่าสุดนะครับคอเล็ก นะครับ UH นะครับ UHS นะครับ 9,003 นะครับ 04 0304 ก็คือ3เส้น4เส้นนะครับ ตัวนี้สวยงามครับตัวนี้ เป็นคอเล็กครับ ไปทำคอเสื้อ แขนนะครับ แขนเสื้อหรือว่า เอาใส่ยางเอวนะครับ ได้เลยนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ เป็นระบบ คอมนะครับมอเตอร์คอม โอเคครับใส่ลูกกลิ้งนะครับ ตัวนี้แต่ลูกกลิ้งยังไม่ใส่นะครับ แล้วแต่ว่าจะไปใช้กับอะไร ขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดติ๊กก็ขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ